ตอนนี้ subscribe ก็ยี่สิบสามแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ผมครับ ใน channel KON kung นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ ให้กดกระทืบไลค์นะครับ นะฮะ ถ้าห้าปี subscribe ไม่ขึ้น ให้กระทืบผมนะครับ นะครับ กระทืบ subscribe ด้วยครับ โอเค เห็นได้ข่าวเขาบอกว่า Poke Saga เขามีเกมใหม่แล้วเหรอ นะฮะ ชื่อว่าอะไรไม่รู้ แต่ตอนนี้เรายังเล่น Poke Saga ได้ก็จะเล่นไปนะฮะ โอเคครับ แผ่นซีดีนะครับ หลายคนบอกว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับ มันเอาไปใช้ประโยชน์หลายๆอย่างได้เลย นะครับแผ่นซีดี หนึ่งนะครับ แผ่นซีดีมีประโยชน์ แค่อย่างเดียวเลยนะฮะ ก็คือ พอได้ถ้าถ้าเอ่อแผ่นซีดีแล้วนะครับ ให้กดที่เป้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ เอ้ย กด กดผิด อ่า ให้เรากดร้านค้าทุกวันทุกวันนะครับ เขาจะให้มา พอเรากดเป้นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นแผ่นซีดีใช่ไหมครับ ก็กดว่าใช้ทั้งหมดครับ มันก็จะได้ของรางวัลนะครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้ผู้ที่กด ใช้ทั้งหมดอะ กดไปเลยนะครับ แต่ยกเว้นในพวกนี้ครับ สีฟ้ากดมากที่แย่เลยครับ เพื่อนเลิก ไอ้เพื่อนเพื่อนเลิกเป็นเพื่อนกับคุณแน่นะครับ ผมก็ลืมไปเก็บตรงนี้ของเพื่อนเลย นานแล้วเนี่ย เอ เอ้ย กดรับเพื่อนสี่ร้อยครั้ง เย้ ได้อะไร โอ้ได้หนึ่งร้อยเพชรกับเงินนะครับ แล้วก็จะมาหมุนในนี้กันต่อเลยนะฮะ ปึ๊บปรือ ได้อะไรก็ดีไปหมดนะครับ แต่เงื่อนไขเขาให้ร้อยห้าสิบเพชร แล้วก็เอาเนาะ นะฮะ ดีกว่าไม่ได้อะไร อีกสิบหกนาทีบอสโลกก็จะเริ่มนะครับ ตีเป็นสิบ สิบเก้านาทีแล้วกัน นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นธรรมดาธรรมดา นะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลย วันนี้ในคลิปนี้ผมก็จะสอนอะไรอะไรเยอะหน่อย นะครับ ส่วนครับ ใครที่อยาก เอ่อ อะไรอะ ทำให้ผมทำโปรเจกต์ คิว แอนด์ เอ นะครับ ก็คอมเมนต์มาหน่อยเถอะนะ คอมเมนต์น้อยกันจังนะ เนอะเนอะ จะน้อยกันไปไหนอ่ะ ส่วนคนที่เป็นยูทูบเบอร์มาเขียนคอมเมนต์นะครับ ผมจะอันนั้นให้เลย จริงๆ ไม่ได้โกหก นะ สมมติ นะ ท่านผู้ชมเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม มากดคอมเมนต์ถามอะไรผม หรือทำการกิจกรรมที่ผมบอกนะครับ ผมก็จะกดไปที่channel ของท่านผู้ชมนะครับ เอ้ย ลูลูคาริโอ นะฮะ ผมก็จะ กด subscribe channel ท่านเลย นะครับ แล้ววันนี้นะท่านผู้ชมถามว่า พี่ พี่ฮะ พี่ฮะ สอนทำไมนั้นหน่อย พี่ฮะ พี่ฮะ สอนทำแบบ พวก เมกาเปลี่ยนสีนะครับ หรือตัวอะไรเปลี่ยนสีก็ตามนะครับ ก่อนอื่นให้กดไปที่คำว่าแลกนะครับ อ่า มันก็จะเกิดอย่างนี้นะครับ อ่า มันจะ refresh ทุกวันศุกร์ตีห้านะครับ แลกแสงจะ refresh คือ มันแลกได้หมดนะครับ แต่ เขาเป็นฉบับย่อนั่นเอง เนอะ <laughs> ประมาณนี้เลย นะครับ บัตรพวกเปลี่ยนสี เดี๋ยวผมจะหาก่อนนะครับ ยกตัวอย่าง อ่า นี่ครับ มาฮะ มาปั๊บจะเลยนะครับ อ่า ปกติไคโอก้าตัวมันจะสีฟ้านะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ปกติกรอบกรอบรูปนะครับ จะเป็นธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะครับ ปั๊บพอท่านผู้ชมกดแลกแสงนะครับ มันก็จะประกายแวววาว รู้สึกจะเพิ่มเลือดด้วยนะครับ แล้ววันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการ หาเจ้านี่นะครับ ด้านบนตรงนี้เห็นหรือเปล่าครับ อ่า หาไอ้สีทองทองที่คล้ายๆเงินนะครับ มันมีวิธีหาแค่วิธีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ผมค้นพบแค่วิธีเดียวนะครับ มันคือเหรียญอะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ อ่า นี่ครับ นี่เลย เออ เอออะไรเอ่ย เขาเรียกว่าเหรียญอะไร เหรียญวิบวับ วิบวับ นะฮะ ชื่อนี่อย่างเท่นะฮะ เหรียญวิบวับนะครับ เอาจากไหนเหรอ เอาจากนี้นะฮะ ตรงนี้เลย มันเป็นวิธีทั้งหาเพชร ทั้งหาเพชร แล้วก็หาเจ้าเหรียญวิบวับด้วยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับให้ให้ท่านผู้ชมกดที่ท้าทายนะครับ ลิ้นพันจังเลยวันนี้ โอ้ คุณเอามิวทูมาตั้งเลยเหรอ โอ้พระเจ้า แพ้นะครับ ชัวร์ครับ refresh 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 ก็จึง refresh ดิ เฮ้ย ท้าทายดีกว่าไหม ดึก วีกไฟ อู้สี่หมื่น what the hell สี่หมื่นนู่น ตายตายตาย ร้อยสอง เฮ้ย เฮ้ย กากใช้ได้นะครับ แล้วก็กดท้าทายไปเลย มันก็จะปื๊บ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 นะครับ มันก็จะโหลดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะครับ มันจะง่ายไปไหนเนี่ย เออ เย่ เย่ ต่อไปครับ ครั้งนี้ก็จะไม่มีเสียงนะครับ ครั้งที่สองกับมัน มันจะไม่มีเสียง เลยทีเดียว นะครับ Speed Boost ผมเพิ่งรู้นะ ในเนี้ย ว่า จูไคนี่มันเก่งจริงๆนะครับ เก่งมากด้วย เออนะ อ่าเราก็ได้รางวัล เออรางวัลนะฮะเพชรสิบสามก้อนนะครับ อ่า ที่ผมได้นั้นเท่าไหร่นะฮะก็ไปบวกบวกกันเองนะครับ ไม่ได้ครั้งละเท่าไหร่นะครับ อ่าเพิ่มเป็นห้าสิบสองเห็นไหมครับ แล้วครับ มันเหมือนกับตรงนี้เลยครับ มันเหมือนตรงนี้เลยตอนนี้อันดับหกร้อยสามสิบเอ็ดก็ วันหนึ่งก็จะได้เงินหนึ่งหมื่นสี่แล้วก็ เอ่อเพชรแปดสิบแล้วก็เหรียญ มันชื่อว่าเหรียญอะไรอ่ะ อ๋อ เหรียญแสดงต่อสู้ ผมเขาเรียกว่าเหรียญเหรียญเงินแล้วกัน เหรียญเงินหนึ่งร้อยสิบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับลำดับสูงขึ้นก็ อันนี้ก็จะได้ เงิน สามหมื่น แล้วก็เหรียญวิบวับสี่เหรียญ แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ พี นะครับเยอะมาก บอกเลยนี่ผมก็ได้มาแล้ว เฮ้ย พี่เอามาเดินอวดเหรอครับพี่ ผมพอเรียนรู้ผมพอเรียนรู้ การเดินทางของเราสองคนคือการเรียนรู้ มาพี่ทำไมเลือดพี่เยอะจัง เอ้า ถ้านะครับเห็นไหมปิกาจูมันก็จะเปลี่ยนสีจากเอ้ยไอชูมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เห็นหรือเปล่า นะครับ นั่น headshot แล้วครับ เอาเดียก็ยอมแพ้เหอะ ตะแกรง รางวัลต่อสู้ไม่มี ชิ ทำไมพี่ไม่เอาอาเซอุลงอ่ะ นะครับบอสโลกก็อีกแปดนาทีหลังจากนี้นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะไปสู้บอสโลกขอตัดคลิปนะครับ ให้ขี้ค้านตัดนะครับ ก็เลยมาสู้นี้ดีกว่าเฮ้ย ตัวก็คล้ายคลึงกับเรานะ แต่พลังมันไม่เหมือนนะเวลไม่เหมือนนะท้าทายผมคิดว่าครั้งนี้ผมต้องชนะ มั้ง <laughs> ครั้งนี้ผมต้องชนะมั้ง นับ ผมก็จะบอกความลับนะครับ ของลิซาดอน กับเมกาลิซาดอนเท่านั้นนะครับ นะ เขาบอกว่า บินก็บินหลังอะได้เปรียบ คนคนเขาบอกว่าบินก่อนได้เปรียบใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมพูดผิดแล้ว บินหลังหรอกได้เปรียบ ว่าไงลิซาดอนคุง เอ้ยยะ ต่อไป บินหลังต่างหากนะที่ได้เปรียบนะครับ เฮ้ย พี่แกไม่บินว่ะ เอาละเอาละ ผมก็คงต้องบินสินะ เฮ้ยบินเดี๋ยวเขาสวน ห้ามบินห้ามบินห้ามบิน บินเดี๋ยวเขาสวน เฮ้ยมีการเพิ่มเล็กน้อยครับ เอ เฮกช็อต เฮ้ยเยอะๆ น อ่า ตอนนี้ไม่มีธาตุบินแล้ว หนีแป๊บ เอฟเฟกต์กระจาย อ่า ลดทีละน้อยน้อยน้อย ก็ใจเย็นนะครับ ปลื้ม รีเวิล ทำไม่ได้สุดยอด โอมเพียงลมปาก <laughs> อ่า เจ็ดเพชร โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ กับผมก็ต้องขอลาไปก่อน เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใช่ก็กดแชร์นะครับ ดับเบิลของดับเบิลชอบก็กด sub เนอะ Goodbye See you again tomorrow.